สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตองที่รถบ้านคุณเอ็กซ์ แล้ววันนี้ตองจะมานำเสนอรถ Eco Car ประหยัดน้ำมัน คันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.2J ปี 2019 ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามตองมาเลยค่ะ
Soulja Boy, I'm in it. Why me crank it? Why me roll? Why me crank that Soulja Boy? That Superman? That oh, why me crank that soul? Now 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 what? Soulja.
มาเริ่มกันที่หน้ารถเลยนะคะ ไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED ทั้งหมดเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เสริมมาพร้อมล้อแม็ก ขอบ 14 พร้อมใช้งานค่ะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ มาในรูปแบบเป็นตัวถังของ 5 ประตู ภายในเนี่ยจะจุสัมภาระได้เยอะมาก และด้านในเนี่ยจะบุด้วยเป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะคะ พร้อมฝาปิดท้าย ปิดล้ออะไหล่เป็นกำมะหยี่สีดำเช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยน็อตไม่ขยับนะคะ ไม่มีการทำสีใหม่แน่นอน สีเดิมจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวตามตองมาดูภายในรถกันดีกว่านะคะ คันนี้เนี่ยตกแต่งภายในสีดำนะคะ กุญแจเป็นระบบกุญแจไขนะคะ หัวเกียร์แต่งกระจกไฟฟ้าเนี่ย4บานปรับขึ้นลงได้นะคะ พร้อมกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มี ระบบ ABS ระบบ EBD แล้วก็มีระบบ BA นะคะระบบ VSC ก็มีนะคะคันนี้ ระบบความปลอดภัยเนี่ยพร้อมทั้งคันเลย เรียกว่าพร้อมใช้งาน ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ 74 เขตประเวศนะคะ เข้ามาเนี่ย100 เมตรอยู่ซ้ายมือเห็นชัดเลยค่ะ หรือว่าใครที่ใจร้อนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 086-807-4444 และตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นจองรถเพียง 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ และยังช่วยผ่อนสูงสุดถึง 6 เดือนเลยทีเดียวค่ะ รีบจองเข้ามานะคะสำหรับใครที่สนใจรถ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ให้เข้ามาได้ที่เพจรถมือ 2 รถบ้านคุณเอ็กซ์ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมาพบกับตอง แล้วก็น้องๆทีมงานขายได้ที่นี่เลยค่ะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ